สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสำรวจตลาดดูซิว่ามีใครที่น่าสนใจบ้างครับ แล้วก็เข้าไปสำรวจ ในกิจกรรมยูโรกันนะครับ ว่าแบบมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า 50 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ 1 คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ 100 บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ 2 คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
เป็นธรรมดาป้าก็ขาย มูกิเล่ 4 ล้านเนี่ยมันก็ไป7 ล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10ถึง20 10ถึง30%ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับสำหรับตลาดวันนี้นะครับก็คือแน่นอนนะครับในกิจกรรมยูโรนะครับ เดี๋ยวเราให้ไปดูตรงยูโรก่อนนะครับ ตัว 99 เข้ามาใหม่หลายตัวอยู่เหมือนกันฮะ ไม่ว่าจะเป็นโรดี้นะครับผม เบลลิงแฮมนะครับ โรดี้เดี๋ยวเราไปสำรวจโรดี้ก่อนนะครับ คือ stat โรดี้ดีอยู่แล้วล่ะนะครับ คุณสมบัติโรดี้ ก็ยังครบถ้วนอยู่เหมือนเดิมนะครับ 3 อย่างเหมือนเดิมนะครับ work rate ก็ค่อนน่าจะ เหมือนเดิมแหละปานกลางสูงเหมือนเดิมนะฮะ ในส่วนของจูดเบลลิงแฮมครับมีความพิเศษนิดนึงนะร่างนี้ครับผม ด้วยความที่เขาจักรยานอากาศหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ คือจูดเบลลิงแฮมร่างนี้คือ stat อ่ะดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงหรอก stat ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับของจูดเบลลิงแฮมร่างนี้ครับตัดเน้น tackle ออกไป แล้วก็ใส่เป็นจักรยานอากาศออกมานะครับ ซึ่งโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องของการตีลังกายิงอะไรพวกนี้น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่รูปจักรยานชัดเจนนะครับ The Bicycle นะครับ <laughs> มีใครบ้างมีแฮร์รี่เคนครับ ตัวนี้ เป็นตัว 99 ของแฮร์รี่เคนเป็นร่างที่ดีที่สุดนะครับ กัปตันทีมชาติอังกฤษนั่นเองครับ stat ก็ speed ก็ยังเหมือนเดิมนะอาจจะไม่สูงมาก แต่ว่าในเรื่องของการจบสกอร์คือดีสุดๆเลยนะครับ เนี่ยประมาณเกือบๆ110เลยนะ100 100กลางๆอ่ะขึ้นค่อนไปทาง 110 นะครับผมในเรื่องของ skill move ร่างนี้มาให้ที่ 4 ดาวกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ หลังจากที่ TOTS นะครับ 4 ดาวร่างนี้ก็กลับมาที่ 4 ดาวเหมือนกันนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิมนะ ประมาณนี้ครับผม ความเป็นผู้นำหายไปนะ ใช่ไหมแฮร์รี่เคนร่างนี้ไม่มีความเป็นผู้นำนะครับ ทั้งที่เป็นกัปตันอ่ะไม่เป็นไร ในส่วนของควิกซาครับส่วนตัวเนี่ยกำลังเล็งควิกซาไว้อยู่นะครับควารัสเคเลียครับร่างนี้คือ ตรงใจมากๆเลยนะครับ ใครที่เคยเล่น โยฮันไครนะครับแล้วไม่เข้ามือนะครับ อาจจะด้วยความที่รูปร่างบอบบางนะครับ ก็ให้พิจารณาควารัสเคเลียอีกช่องทางหนึ่งแล้วกันนะ ข้อดีของควารัสเคเลียนะครับก็สูง 183 นะครับ skill 5 ดาวนะครับ เดี๋ยวไปดูค่าพลังกันนะครับ stat เอาจริงๆนะถ้าเทียบปอนต่อปอนถ้าใครที่เคยเล่นโยฮันคไรนะครับพี่ว่าคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเท้า 55 เหมือนกัน speed ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ตรงนี้นะครับมีความแข็งแรงกว่า โยฮันคไรนะครับตรงนี้ตอบโจทย์มากเลยครับตรงใจมากเลยนะคือค่าความแข็งแรง 97 เยอะกว่าแฮร์รี่เคนอีกนะครับนี่ร่างนี้คือแบบพี่ว่าของแท้แน่นอนเอาเข้าทีมแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอราคาลงก่อนนะครับในส่วนของคุณสมบัติก็นี่ครับประมาณนี้ไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับตัวนี้แต่ว่าแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับก็เลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับกลางๆครับประมาณนี้ ราคาณปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ200กว่าๆเนาะโอ้โหคนตั้งรับเยอะเหมือนกันนะ ประมาณนี้ครับผม คนอื่นๆนะครับที่เข้ามารอบนี้นะครับมีใครอีกไหม ถ้าจำไม่ผิดจะมีคนนี้ด้วยนะ มีคนนี้ อยู่ไหนเอ่ย เรบิโอร่างนี้มา3ดาวนะครับ work rate ก็เป็นกลางๆนะครับลูกโหม่งทรงพลังนะครับ ก็เล่นดีในนามทีมชาตินะครับผม มีคนนึงอ่ะจำชื่อไม่ได้อ่ะ นี่วากัสนะครับวากัสนะครับด้วย stat ของเขาเนี่ยคือมันดีนะ หนึ่งก็คือ skill move 4ดาวนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับค่าพลังก็ speed ก็ให้มาดีนะครับสูง177เซนติเมตรครับเท้า45นะครับเท้า บางคนอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับบางคนชอบเท้าซ้าย5เท้าขวา4มากกว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์คนนะครับแต่ความคล่องแคล่วความคล่องตัวอะไรพวกนี้ถือว่าได้อยู่นะครับแต่การจบสกอร์อาจจะไม่เยอะมากนะได้ในเรื่องของ speed แหละนะในเรื่องของการจบสกอร์อาจจะไม่เยอะมากครับแต่ทั้งนี้ก็ มันเป็นตัวใหม่มาเนาะก็ลองเปิดใจดูอีกทีนึงนะครับ ค่าความแข็งแรงอยู่ที่73นะครับอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ พลังงาน4นะครับ รูเล็ตเกมรุกสูงเกมรับกลางๆมีเลี้ยงเร็วให้นะครับในร่างนี้ครับปกติ ร่างแบบนี้จะไม่ค่อยพิเศษให้ใครนะครับแต่ว่าเขาคงเป็นร่างเขาเรียกว่านักเตะ เขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละ ฟอร์มดีฟอร์มแจ่มอะไรเงี้ยก็เลยจัด ในส่วนของเลี้ยงเร็วมาให้หรือเปล่านะครับส่วนของวากัส ก็ประมาณนี้ครับผม คนอื่นๆก็ประมาณนี้แหละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปหามาเชลโน่นะครับเพื่อที่จะมาตีบวกนักเตะเพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราได้นักเตะมา แล้วนะครับจะเป็นใครเดี๋ยวเราค่อยไปเฉลยกันอีกทีหนึ่งนะ ทัวร์นาเมนต์ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไป เปิดตามหามาเชลโน่กันดีกว่านะครับวันนี้ถือว่า มาเดินสำรวจ ตรงนี้นะครับอย่าลืมมาเล่นตรงรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับตรงนี้ก็จะแจกของนะครับมาเชลโน่ตรงนี้ยังมีอยู่นะครับ มีกี่ตัว โอเค 94 97เนี่ยเปิดเล่นลองมาลุ้นตรงนี้92ถึง97นะ รีบเล่นรีบขายดีกว่าครับตรงนี้คิดว่าน่าสนใจนะครับ อีเวนต์สด อีเวนต์สดก็จะเป็นการแลกนักเตะนะครับขึ้นอยู่กับเราเลยนะแต้มตรงนี้มีเยอะอยู่แล้วนะครับแลกทุกคนก็ยังได้เลยนะ ในส่วนของรางวัลยูโรนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ดีกว่านะครับเราจะมาตามหา นี่มาเชลโน่2ตัวเหมือนเดิมไหมสัปดาห์ที่4แล้วนะนี่กิจกรรมนี้ มีทั้งหมด6สัปดาห์เฮ้ย นี่ไง94 97เฮ้ย3ตัวเลย หวานเจี๊ยบปะ ว่าไปแล้วเปิดไปเลยครับ มันไม่มีแบบเปิดแบบ ทีเดียวรวดเลยเหรอเนี่ย ไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับเปิดเลย เราจะเอามาเชลโน่มานี่แหละนะครับ ดูข้างๆได้ดูเด็กมานะครับ ของนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะนะครับต้องการมาเชลโน่แล้วก็นักเตะนะครับมันคงไม่ออก เร็วๆนี้หรอกไอตัวนักเตะน่ะตัวเนี้ย คงเป็นท้ายๆครับ <laughs> รู้เหลี่ยมรู้สไตล์ของ EA อยู่แล้วเรทการออกมันไม่ได้แบบ ออกไวขนาดนั้น เปิดเรื่อยๆเปิดเรื่อยๆ อ้าวเปิดแล้วยังไม่เห็นหน้าเลยอ๋อตัว60อ่ะ โอ เคถึงไหนแล้วนะใกล้แล้วใกล้แล้วข้างล่างใกล้ใกล้เต็มแล้วนะครับเดนกลางก็ครึ่งหนึ่ง ข้างล่างเดนกลางใกล้เต็มแล้วข้างบนยังไม่ออกสักตัว นี่ไง ข้างล่างเกือบละขาดอีก2ข้างบนขาดอีก3โอเคใกล้แล้ว อ้าวมาเชลโน่ออก ถ้างั้น อย่าเพิ่งไปรอลุ้นกันก่อนเปิดข้างล่างให้มันได้หมดก่อน เราค่อยไปลุ้นกันอีกทีนึง ข้างล่างก็ยัง เหลือ อัญมณี100น่าจะเป็นรอบนี้แหละอัญมณี100อัญมณี100แน่นอนเฮ้ยเดาผิด88ตัวไหนอ๋อ88ตรงปกเกินไม่ได้ลุ้นเลย เอาละเหลือ500,000กับ100นะครับ ดูที่ว่าจะออกอะไร500,000กับ100อ่ะ500,000กับเพชร100เพชร100นานไงว่าแล้วเชียว อ่ะมันก็จะเหลือ4อันนี้นะครับดังนั้นเรามาลุ้นกันดีกว่า เรามาลุ้นกันดีกว่าสัก200,000แล้วกันนะเพื่อที่จะแบบ ลุ้นๆนิดนึงลุ้นๆนิดนึง200,000 200,000 200,000หน่อย นักเตะไม่ใช่มาเชลโน่ อ่ะ เหลือ3แล้วครับ3รางวัลนี้นะครับมีนักเตะ94ถึง97มาเชลโน่แล้วก็เงิน500,000ฮะ ได้เป็นเงิน500,000แล้วมั้งรอบนี้ น่าจะเป็นเงิน500,000ละมั้ง นั่นไงโอเคอะ นี่แหละรอบนี้แหละของแท้แน่นอนครับก็จะเหลือ 94-97 แล้วก็มาเชลโน่นะครับ เรามารุ้นกันดีกว่าว่านักเตะ คนต่อไปที่จะออกมาคือใครนะฮะ ว่าไปแล้วขอ2แสงเหมือนเดิม 1 และ2โอเค โอเคอ่ะมาเชลโน่จริงๆอ่ะถ้างั้นก็ลุ้นตรงนี้แล้วล่ะครับ ตรงนี้เรารู้แล้วล่ะนะครับว่าจะเป็นนักเตะ 94-97 ดังนั้นก็ ลุ้นสัก3แสงแล้วกันนะ1แสงละ1แสงแล้วต้องกดตรงไหนดี EA นี่คำว่า EA นี่คือคำว่าเกลือเลยนะ2แสงละ เราไปกดตรงถ้วยยูฟ่าแล้วกัน ถ้วยยูโรโทษที ยูโรรอบนี้97มาจงมา97 97แน่นอนโอ้โห สัญชาติก็ไม่ใช่แล้ว ตรงปกแน่นอน แบบนี้มันตรงปกแน่นอนโอ้โห12ล้านโอ้12ล้าน ทำไมไม่ออกตัวดีๆกว่านี้อ่ะไม่เป็นไรเรามีลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับผม รอบนี้นะครับก็ขอให้เปิดตรงนี้ไปนะครับเราก็จะได้ลุ้น แวง อ่ะโอ้ ไม่ต้องลุ้น94หรอกมั้ง เปิดไปเลย80ตรงปกเป๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นตรงนี้ฮะนี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ไง94อ๋อ ได้ลุ้นเหรอเนี่ย มา2แสน2แสน1แสนละ2แสงมา โอ้โห89ดีกว่าปกนิดนึง <laughs> ปก88อันนี้ได้89อันนี้ต้อง10รอบนะครับ ถึงจะได้นะครับดังนั้นก็ คงจะต้องรอรอบหน้าๆแหละนะครับ ตอนนี้มาเชลโน่เรากี่ตัวแล้วนะ มาเชลโน่เรากี่ตัวแล้ว ขอดูหน่อย91 91 2 4 6 8 9โอ้ยขาดอันนึง ขาดอันนึงเราจะไปหาจากไหนอะมาเชลโน่อีกอันนึง มีใครแจกไหมในนี้ไม่มี ในนี้ก็ไม่มี ในไหนมีเนี่ย ในไหนมีแลกเปลี่ยนก็แลกแล้ว แลกไปแล้ว โอเค ก็ขาดอีกตัวหนึ่งนะครับเราว่าจะตี นักเตะที่ได้มาเมื่อกี้นี้ครับ ด้วยความที่ กดเร็วไปหน่อยนะฮะช่วงนั้นกำลังรับอะไรอยู่นะครับ ว่าจะตีอาเก้นี่แหละนะครับ ว่าจะตีอาเก้เป็นเม็ดส้มแทนคิโอมาโดนะครับ ขาดมาเชลโนอีกตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปหาก่อน เดี๋ยวกลับมา ครับ ตอนนี้เราได้ของเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกิลมาโดนะครับ ให้มาเป็น อาเก้นะฮะ นี่อาเก้ตรงนี้นะครับ ใช้ 950 ก็ จัดปุ๋ย จวบ โอเค 24 แล้วก็สลับตัวนิดนึง ชืบ เดี๋ยวอาเก้เราจะมารีวิวในรอบๆหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวเราฝึกก่อน ใช้เท่าไหร่ ใช้11,000ไม่มีปัญหา จัดไปเลย 25 นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตีบวกเพิ่มแล้วกันนะ เพิ่มแรงหน่อย โอ้ มีพบพอดีครับ เส้นทางลูกผู้ชายสัก1อันไหม ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เอาเส้นทางลูกผู้ชายดีกว่าครับ ประมาณนี้แล้วกัน ไป ชืบ นี่คือนักเตะคนที่10นะครับ ที่เป็นเม็ดส้มนั่นเองครับ ในส่วนของเทน30 เดี๋ยวเราค่อยไปเทนอีกทีนึง ด้วยความที่อาเก้เขาเป็นตัวมิดฟิลด์เกมรับอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็จัดหนักจัดเต็มไปที่เกมรับไปเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดู stat คร่าวๆก่อนแล้วกันครับ ในส่วนของรีวิวก็คงจะเป็นรอบหน้าแหละนะครับ รอบนี้ไม่น่าจะทันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ speed ไม่เยอะมากนะ 130 กว่าๆนะครับ ในเรื่องของการเกมรับก็ประมาณนี้ครับ อาเก้จุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของ speed นะครับโทษทีในเรื่องของเกมรับนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ การจ่ายบอลก็ไม่แย่หรอกครับ สภาพร่างกายดีนะครับ คุณสมบัติก็เป็น playmaker ครับ นะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ ในส่วนของอาเก้นะครับนะตอนนี้ก็ขาดคนสุดท้ายนะครับซีดานครับ ซึ่งยังหาใครมาแทนซีดานเป็นเม็ดส้มยังไม่ได้ ก็เล็งๆไว้อาจจะเป็นโมดิชอะไรก็ว่าไปทีนึงนะครับเนาะไม่โมดิชก็เดอร์บอยนี่แหละครับเม็ดส้มนะครับ เดี๋ยวหาจังหวะอีกทีนึงก่อนครับ เพราะว่าการจะตีเม็ดส้มมันก็ต้องตีไปที่ 30 แหละนะครับ อะไรยังไม่มีตอนนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ